สวัสดีค่ะ หมอแป้งนะคะ เวลาเรากด Screen Record นะคะ โดยใช้ QuickTime Player แล้วอยู่ๆวิดีโอหายหลังจากที่เราอัดไปหลายชั่วโมง ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันนะว่าไฟล์ไปไหน เพราะปกติเวลาเราอัดหน้าจอเสร็จมันจะขึ้นมาที่ เดสก์ท็อปตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็น Movie File ทีนี้ก็ไปหาวิธีแก้มาแล้วเราก็มาเข้าตรงที่ Library นะคะ วิธี Search เราก็มาพิมพ์ Library Screen Recording นะคะ เข้ามา Library Screen Recording แล้วเราก็จะเจอไฟล์ที่มันควรจะเซฟอยู่ใน Desktop แต่ว่ามันมา Auto Save ให้ที่ Screen Recording ตรงนี้นะคะ ดีใจมากเลยเพราะว่าไฟล์มันไม่หาย อันนี้ก็เลยมาบอกข้อมูลเล็กๆน้อยๆเผื่อใครที่เซฟวิดีโอ Screen Record ข้อมูลสำคัญ เสร็จแล้วเราก็แค่ลากวิดีโอนี้กลับมาที่ Screen Record ย้ายมาเรียบร้อยแล้วก็โอเคค่ะ ไฟล์ก็กลับมาเปิดได้ อันนี้ก็พูดเป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะ เผื่อใครจะหาวิดีโอหาย ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ